อยากเห็นบ้านเมืองเจริญบ้านเมืองพัฒนา แต่สนับสนุนความก้าวร้าวความปั่นป่วนของบ้านเมือง มันย้อนแย้งมาก sansernนักข่าวมือถือ กรณีทะลุวังขับรถจี้ขบวนเสด็จพระเทพ ไอการกระทำแบบนี้มันบ่งบอกได้แค่เอาแต่ใจก้าวร้าว นอกนั้นตีความหมายไปทางอื่นไม่ได้เลย ผมอ่ะไม่ใช่สลิ่มไม่ได้คลั่งรัก แต่ถ้าจะอยู่ร่วมกันในสังคม ก็ควรจะมีมารยาทกาลเทศะ รวมไปถึงเคารพขอบเขตเสรีภาพของแต่ละบุคคลด้วย ขอชื่นชมราชวงศ์อย่าง ที่ปรับขบวนเสด็จให้เดือดร้อนประชาชนน้อยลง พวกคุณน่ะเรียกร้องให้มีการปรับตัว พอมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงให้ลดระดับลงมา คุณก็เข้าไปคุกคาม คุณน่ะต้องการอะไรกันแน่ พอปิดถนนก็โวยวาย พอใช้ร่วมกันก็ทำแบบนี้ การรักษาความปลอดภัยของบุคคลสำคัญน่ะมันเป็นเรื่องปกติที่คนทั่วโลกเขาก็ทำกัน เพราะผู้ไม่หวังดีส่วนมากเขาก็จะ target คนสำคัญพวกนี้แหละ การแสดงออกต่างๆ ควรทำอย่างมีเหตุผล ราชวงศ์ปรับตัวให้พวกคุณมากแล้ว แต่คุณล่ะ ปรับให้เขาหรือยัง sansernนักข่าวมือถือ